กฎแห่งกรรมเรื่อง หลวงปู่สอนไว้ คำสอนหลวงปู่สิมพุทธาจาโร มนุษย์ที่เกิดมาพบใดชาติใด ก็มีความทุกข์แย่เต็มประดาอยู่แล้ว ทุกข์ตั้งแต่วันเกิดถึงวันแก่ ทุกข์จากวันแก่ถึงวันแตกดับคือวันตาย ทุกข์ทั่วหน้าไม่มีใครข้ามมันไปได้ จึงให้เรามาสนใจในการรวมจิตใจของเรา มาให้สงบระงับตั้งมั่นเที่ยงตรง อยู่ภายในดวงใจให้ได้ทุกลมหายใจเข้า ทุกลมหายใจออก จนกระทั่งจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาให้ได้ อันความตายนั้น จงระลึกดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาของตนเอง ยกจิตใจตั้งมั่นอย่าได้หวั่นไหว เจ็บจะเจ็บไปถึงไหนก็แค่ตาย อยู่ดีสบายอยู่ไปถึงไหนก็แค่ตาย แก่ชราแล้วไม่ตายไม่ได้ เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใดจะให้ผู้อื่นช่วยก็ไม่ได้ ต้องภาวนาให้พ้นจากความตาย ความตายนั้นมีทางพ้นไปได้อยู่ที่การละกิเลสล้างกิเลสในใจให้หมดสิ้น กิเลสกองไหนที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองขุ่นมัว ให้รีบตัดรีบละออกไปเลิกไม่ได้ละไม่ได้ ก็ให้นึกถึงความตายเอาไว้ใครจะดุร้ายป้ายสีก็ให้นึกว่าเขาจะต้องตายจากไปแน่นอนเราคือกายกับจิตก็ต้องตายจากกันไป จะมาโกรธมาโลภมาหลงมายึดหน้าถือตายึดอะไรต่อมิอะไรไปทำไม จงปล่อยวางให้มันหมดสิ้นไป โลกธรรม8ประการ มีความสบายกายสบายใจ ก็มีความไม่สบายกายไม่สบายใจ คือมีสุขมีทุกข์อยู่อย่างนี้ มีสรรเสริญก็ต้องมีติฉินนินทาเป็นธรรมดาของโลกอย่างนี้มีลาภก็เสื่อมลาภได้เป็นธรรมดาอย่างนี้ มียศก็เสื่อมยศ มันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ จิตผู้รู้ผู้ภาวนาไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เร่งภาวนาให้มันหลุดพ้นไปเสียที เกิดแล้วก็ต้องดับไม่ดับวันนี้วันหน้าก็ต้องดับไม่ดับเดือนนี้เดือนหน้าก็ต้องดับไม่ปีนี้ก็ปีต่อๆไป ให้รู้ไว้ให้เข้าใจเอาไว้ แล้วจิตใจอย่าไปมัวเมาหลงไหลไปกับกิเลสกามวัตถุกาม มาหลงร้องไห้หัวเราะอยู่นี่ไม่มีที่สิ้นสุด กองแห่งความทุกข์เต็มตัวทุกคนอยู่แล้ว จงภาวนาดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญา ไม่ใช่คนอื่นมาทำให้ปฏิบัติให้ไม่มี ตนเองนั่นแหละปฏิบัติตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตน ตนทำบาปตนก็ได้รับทุกข์ด้วยตนเอง ตนทำบุญบุญก็ให้ความสุขแก่ตนเอง บุญและบาปเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน ใครทำบาปบาปย่อมให้ผล ใครทำบุญกุศลบุญกุศลย่อมตามให้ผล แต่ว่าบางอย่างบางประการนั้นไม่ทันกับจิตใจกิเลสของมนุษย์ ก็เลยเข้าใจว่าทำบุญก็ไม่ให้ผล แต่ว่าบาปนั้นไม่ทำก็เห็นผลทันที อบรมจิตใจด้วยการบริกรรมภาวนา ด้วยการนึกคิดความทุกข์ความเดือดร้อนในโลกนี้ นึกถึงความแก่ความชรา ความเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมันมาถึงแล้วมันก็มีความเจ็บปวดทุกขเวทนา ต้องฝึกฝนอบรมจิตใจของเราในทางสมาธิภาวนา ทำใจให้สงบระงับด้วยการนึกน้อมเอาพุทธคุณ คือคุณพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์ แม้เราจะนึกคำว่าพุทโธพุทโธอยู่ก็ตาม ก็ให้ถือว่าธัมโมก็อยู่ที่นั่น สังโฆก็อยู่ที่นั่นด้วย กิเลสมารหมายถึงจิตใจที่เรายังเลิกละปลดปล่อยกิเลสราคะตัณหาไม่ได้ ราคะตัณหานั่นแหละคือตัวมาร ที่คอยหลอกลวงอยู่ในใจนั้น ถ้าผู้ใดใจไม่มั่นคง ก็หลงไหลไปตามการหลอกลวงของมารกิเลส ไม่ยอมละไม่ยอมเลิกไม่ยอมปล่อยวาง กิเลสก็ติดอยู่ในตัว ติดอยู่ในกายในวาจาและในจิตใจ คือใจของเราไปติดกิเลสไม่ใช่กิเลสมาติดอยู่ในใจของเรา จิตใจของเราไม่ภาวนาละกิเลส แต่ภาวนาเอากิเลส กิเลสก็มาอยู่ในกายในวาจาในจิตใจของเราเต็มไปหมด ไฟคือราคะไฟคือโทสะ ไฟคือความหลงเมื่อไฟทั้งสามกองอยู่ในจิตใจ มันก็ร้อนเป็นไฟนั่งที่ไหนนอนที่ไหนก็ร้อนระอุด้วยไฟ เพราะไฟนั้นเป็นของเร่าร้อน ผูกมัดรัดตรึงตรึงจิตใจของเรา ให้หลงไหลให้ติดข้องอยู่ เวลาภาวนาท่านจึงให้ละออกไปปล่อยออกไปให้หลุดไปสิ้นไปเอาให้หลุดให้พ้นให้สงบระงับ แม้ยังไม่หลุดพ้นก็ให้ภาวนาทุกคนให้ใจสงบระงับตั้งมั่นทุกๆคืนไปจนมีกำลังความสามารถอาถรรพ์ก็จะตัดละได้ด้วยตนเอง ธรรมดากิเลสเป็นมารเป็นภัยอันตราย คำว่ามารก็คือว่าเป็นผู้ที่ทำร้ายทำลายใครให้หลงไหลหลงกลมารยาของมารแล้วก็เสียทุกครั้งไป ฉะนั้น เราทุกคนจงอย่าได้ปล่อยจิตใจให้คิดนึกไปในภายนอก จงนึกเตือนใจของตนอยู่ทุกๆเวลาว่าพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา ธัมโม สังโฆ พระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา คือให้ใจมาสงบตั้งมั่นอยู่ภายใน ไม่ให้ไปตามอาการภายนอก อย่าไปคิดว่าเวลาเราแก่หรือเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือใกล้ๆที่จะแตกดับ จึงภาวนากัน ถ้าคิดอย่างนั้นก็เป็นอันว่าคิดผิด เพราะเวลาอยู่ดีสบายนี่แหละ เป็นเวลาที่เราจะต้องริเริ่มภาวนาให้ได้ให้ถึง กิเลสอะไรที่ยังไม่ออกจากจิตใจของเรา ก็จะได้ละกิเลสนั้นเสีย ให้พากันตั้งใจภาวนากันจริงๆ เอาจิตใจดวงผู้รู้ภายในมาจี้จุดหลงของใจของเรา ความหลงของใจไม่ใช่อื่นไกลที่ไหน หลงในรูปหมายถึงคน สัตว์ สิ่งของ บ้านเรือน เคหสถานอันใดก็ตาม ถ้าจิตไปหลงก็จะไปคล้องอยู่กับที่นั้น ถ้าจิตไม่หลงก็วางเฉยได้ จิตใจก็เย็นสบายเป็นสุข ไม่ทุกข์ร้อนประการใด เราทุกคนควรปฏิบัติบูชาภาวนาอย่างนี้ให้ได้ทุกๆคืน ไม่มีใครจะช่วยเราได้เท่ากับตัวของเราเอง การภาวนาอย่าเข้าใจว่ามันเป็นของยาก ไม่ว่ากิจกรรมการงานอะไร อย่างหยาบๆก็ดี ถ้าเราไม่ทำไม่ประกอบก็ยิ่งเป็นอุปสรรค แต่ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆแล้ว มันมีทางออก ภาวนาไปรวมจิตใจลงไป จนกระทั่งจิตใจเชื่อตามความเป็นจริง เชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าจริงๆ เชื่อต่อพระธรรมจริงๆ เชื่อต่อคุณพระอริยสงฆ์สาวกจริงๆแล้ว บุคคลผู้นั้นก็มีทางที่จะได้บรรลุมรรคผลเห็นแจ้งในธรรมะในปัจจุบันชาตินี้ อะไรอะไรทุกอย่างถ้ามนุษย์เราลงทำลงแล้ว มันต้องได้ไม่มากก็น้อย ถ้าไม่ทำเลิกล้มความเพียรชอบสบายอยู่เฉยๆ แต่เราอยากเข้าใจว่าเราจะอยู่เฉยได้นะ ในเมื่อความเจ็บไข้ได้ป่วย ปัจจุบันกระทันหันขึ้นมา จะเฉยอยู่ไม่ได้เป็นอันขาด เมื่อความเจ็บมาอุบายธรรมะไม่ทัน เราก็หลงยึดไปถือไปวุ่นวาย ถ้าเรารู้เท่าทันปล่อยวางได้ทุกลมหายใจเข้าออก จิตใจก็เย็นสบายเป็นสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใด อุบายธรรมะต่างๆที่กำหนดจดจำไปประพฤติปฏิบัติได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับบุญบารมีเก่า เราได้ทำมามากหรือน้อย บุญบารมีใหม่ ใจปัจจุบันของเราตั้งมั่นหรือไม่ ใจปัจจุบันเป็นหลักสำคัญที่เราทุกคนทุกดวงใจจะประมาทไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เตือนว่าผู้ไม่ประมาทย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญ ผู้ประมาทมัวเมาเป็นไปเพื่อความเสื่อม วันคืนเดือนปีหมดไปสิ้นไป แต่อย่าเข้าใจว่าวันคืนนั้นหมดไป วันคืนไม่หมด ชีวิตของแต่ละบุคคลหมดไปสิ้นไป มันหมดไปทุกลมหายใจเข้าออก ฉะนั้นให้ภาวนาดูว่าวันคืนล่วงไปเราทำอะไรอยู่ ทำบุญหรือทำบาป เราละกิเลสได้หรือยัง เราภาวนาใจสงบหรือยัง เรามัวเพลิดเพลินอะไรอยู่ ไปมัวเสียอกเสียใจอย่างไรอยู่ ทำไมไม่ภาวนา ทำไมไม่ละกิเลส ภาวนาให้มันหมดสิ้นไป เวลาความแก่มาถึงเข้า หรือเวลาความเจ็บไข้มาถึงเข้า จิตก็ว้าวุ่น ยิ่งความดับสูญสลาย หรือความตายมาถึง เราละกิเลสไว้ก่อนหรือยัง ก็ตอบได้ด้วยตนเองว่ายังไม่หมด เมื่อยังไม่หมดเรามัวไปทำอะไรอยู่ ชีวิตของคนเราหมดไป เหมือนจุดเทียนขึ้นมาแล้ว ไฟมันก็ไหม้ไส้เทียนจนหมดไป เราทำอะไรอยู่ ไม่พินิจพิจารณา ต้องเตือนใจของตนเองว่าเราภาวนาแล้วหรือยัง อย่าประมาทคือภาวนาทุกลมหายใจเข้าออก เราทุกคนก็ต้องโอปนยิกะธรรมะ น้อมเข้ามารวมเข้ามา สอนตัวเองเข้ามาให้ได้ อยู่ทุกวันเวลาแล้ว มรรคผลนิพพานก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นใด มันอยู่ที่ความเพียรความหมั่น ความขยัน ในการภาวนาไม่ให้ขาด นั่งก็ภาวนา นอนก็ภาวนา หลับแล้วก็แล้วไป ตื่นก็ภาวนาต่อให้เป็นวงจรอยู่ตลอดเวลา จิตใจย่อมมีกำลังมีความสามารถอาถรรพ์ไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ